สวัสดีค่ะ
ไหมคะ อ๋อสวัสดีค่ะหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่ตะวันสวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะยังไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
เก่งมากค่ะ แล้วน้องแล้วเรียกแม่โชว์อีกรอบชัดๆได้ไหมคะ แม่พ่อ
เรียกพ่อสิเรียกพ่อสิ
โอ้ แล้วทำไมพ่อต้องทำเสียงสองด้วยล่ะ แล้วพาตะวันรักแม่ไหมคะ รัก โอ้แล้วรักพ่อไหม รัก แล้วคนไหนชื่อตะวันคะ คนนี้เหรอ
นี
คน่นี้ชื่อตะวันเหรอ
โอ้โห
โอ
เอ้อ
แล้วเมื่อกี้พาตะวันไปเล่นอะไรของเล่นที่พ่อซื้อมาให้เหรอ น้องชอบบ้านบอลไหมคะ ชูยแล้วน้องชอบเต้นใช่ไหมตอนเนี้ย โอ้ แม่ขอหอมทีได้ไหมแม่คิดถึงตะวันจังเลย
หอมแม่ทีหอมแม่ที
หอมแม่ทีได้ไหม อือหื
อืม
อไปบอกลูกค้าว่าหนูขอพาตัวแม่ไปกินนมแหม่มแม่มก่อนนะ น้อง bye bye ลูกค้า สวัสดีลูกค้าให้แม่หน่อยได้ไหม
มาสวัสดีสวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ
โห
bye bye ค่ะ bye bye จุ๊บได้ไหม
บ๊ายบา ยจุ๊บทำไง
อ๋อ bye bye ค่ะ
นี่
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เมตตาและเอ็นดูหนูนะคะ ขอบคุณขอบโอ้ขอบคุณสวยมากเลย
อืม
คนไหนชื่อตะวันนะ คนนี้
นี่